เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอายังไม่จบครับยังไม่จบพี่น้อง เจอกับต้าเม็คโคสะเมิงอีกแล้วครับต่อเลยนะพี่น้องอ้าว ยังไม่พอครับยังไม่พอมาดูกันเราจะได้ปลาไหมนะครับ หาปลาจริงคันนี้เนี่ย ชอบจริงหาปลาเนี่ยมาดูมาดู มีไหมมีไหมนะครับ งานถือว่าเสร็จแล้วนะครับพี่น้องนะครับตรงนี้ทำไม่ได้เนาะเดี๋ยวคันเล็กมาแต่งเอานะครับสายไฟนะครับอันตรายนะครับ ก็งานก็เสร็จเรียบร้อยครับผม โอ้ยรถก็ล้มพี่น้องเอ้ย โอ้ย รถก็ล้ม โอ้ มีไหมมีไหม วิดวิดวิด ดูดิดูดิ มีไหมมีไหม นะครับ แมคโครคันนี้ชอบจริงหาปลาเนี่ยนะครับ ไม่มีครับ ไม่มีไม่มี มีไหม ดูดิมีไหม มีไหมลูกพี่มีไหม ดูกันมาดูกัน ไม่มีครับไม่มีโอ้ยไม่มีแล้วพี่เดียว โอ้โหไม่มีครับ เปิดเปิดเปิด เปิดกลับเหมือนเดิมครับผม ไปครับเดินทางต่อครับไม่มี ไม่มี ไม่มี
ปิดไม่ทัน
โอ้มันมานี่พี่เดียวเมื่อกี้เนี่ย
เห็นแล้วที่มันเด็กมันกระโดดอยู่ตรงนั้น
ปลาอะไร
ไม่รู้
อ๋อ แล้ว
เอานี่หนักหนักไม่ทัน
เอารถจอดไหนพี่
แต่ข้างนอก
อ๋อเสร็จหมดแล้ว อ๋อไปนู่นน่ะ เนี่ยก็ถือใส่นี่ไปเนี่ย หรือผมขนไป เออใส่นี่ไปไป โอ้โหส่งมอบครับพี่น้อง เดี๋ยว ดูผลงานพี่น้องนะครับ เทไหม เท <laughs> เรียบร้อยครับใส่ครับไปครับผม ได้กับข้าวเย็นกินเย็นแล้วครับพี่น้องโอ้ยไปแล้วไปแล้ว นะครับไปปลานิลปลาดุกทะเลเนาะนะครับ ก็สนุกสนานเฮฮากันครับก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะ รถก็เตรียมตัวยกนะครับย้ายพรุ่งนี้เนาะนะครับ ก็ไปที่งานใหม่เนาะครับผมแล้วค่อยเจอกันอีกทีเนาะนะครับ ตอนนี้เราก็จะตามออกไปเนาะด้วยกันเนาะกับพี่เดียว นะครับผมเดี๋ยวขี่รถตามไปครับผมนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับทีมงานน้องอองเนาะที่มาทำให้นะครับ อย่างเนาะทำตามไปสั่งเลยนะครับสวยงามครับจบตามท้องเรื่องเนาะ ใช้เวลานี่ก็อยู่ประมาณ 6-7 วันนะครับก็ถืองานไปแล้วเสร็จนะครับ ทั้งฝั่งนู้นนะครับฝั่งนี้ฝั่งผมนะครับรับผิดชอบทั้งหมดนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับรถใช้เวลานานพอสมควร 6-7 วันเนาะอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวก็จะเข้ามาอีกรอบนึงนะครับมาเปิดทางน้ำนะครับ ก็ผลงานสวยๆนะครับตามลูกค้าเนาะ งานเดินเร็วมากนะครับทางฝั่งนู้นนะครับรอบบ่อเลยนะครับฝั่งนี้ฝั่งนู้น เยอะครับนี่ ทุกจุดนะครับเกือบ เยอะฝั่งนั้นก็เสร็จเรียบร้อยครับผมนะครับก็ขอบคุณนะครับทีมงานน้องอองเนาะนะครับ ออกมาเติมเต็มนะครับให้ งานเดินไปอย่างไม่ติดเนาะ ขัด เอา ก็ขอบคุณแล้วครับผมก็เดินกันไป ตามดาก เจ้าโกเบ นะครับ มีเริ่มต้นก็ต้องมี จากลาเนาะนะครับ นี่ครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ บ่อแห้งสนิทนะครับ เรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับแมคโครตัวเดียวเนาะเอาอยู่เลย นะครับ ทีมงานนี้คุณภาพนะครับ กำลังแซวกันอยู่ว่ารถจอดที่นี่เลยไหมนะครับไม่จอดแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมีชุดของผมที่เข้ามาต่อนะครับเป็นเจ้าบูมยาวเนาะ เจ้า SK 120เนาะบูมยาวที่จะเข้ามาสารงานต่อในส่วนของผมนะครับเพราะคันนี้มันไม่ถึงแล้วเนาะนะครับบูมสั้นเนาะต้องเอาบูมยาวเข้ามานะครับผม แล้วก็คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายเนาะเพราะผมต้องไป ต่างจังหวัดแล้วนะครับผมนะครับก็ไปหาแฟนก่อนนะครับอยู่จันทบุรีนะครับ FC ทางไหนทางจันทบุรี เจอผมก็ทักได้นะครับผมนะครับไม่ใช่ว่าทักนะครับติดต่อมาครับผมเดี๋ยวไปเล่นด้วยครับไปถ่ายรูปถ่ายแมคโครเนาะ ทีมงานจันทบุรีเนาะนะครับผม ก็หวังว่าทีมงานสุราษฎร์จะไปหานะครับ ทีมงานรถขุดทุกคนเนาะนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับผมนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับจันทบุรีระยองตราดนะครับ แล้วเจอกันนะครับวันที่19เนาะ20นะครับเดินทางถึงนะครับ ก็ สนุกสนานนะครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์ลงในทาง Facebook เนาะไปเยี่ยมพี่ๆน้องๆนะครับทางจันทบุรีเนาะเผื่อได้มีโอกาสเจอ พี่ๆรถขุดนะครับใจดีให้ไปถ่ายรถเนาะนะครับผม แบ่งปันประสบการณ์นะครับ โอเคครับผม ไว้เจอกัน นะครับ คลิปนี้ก็ ต้องปล่อยให้พี่เดี่ยวเดินไปนะครับประมาณอีก200-300 เมตรนะครับเพื่อเอารถไปจอด นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปเท่านี้ครับผม ผมมารับอยู่ไหน ผมมารับอยู่โน่นโอเค ไป โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วครับ ขอบคุณพี่เดียวเนาะ ที่มาเติมเต็มให้ทีมงานเนาะนะครับ อยู่กับเราทั้งอาทิตย์นะครับ ไปครับผมลาไปก่อนแล้วเจอกันจันทบุรีจอดระยองตราดเนาะ ฝากไว้ด้วยครับกับทีมงานน้องแท็กเตอร์นะครับผมสวัสดีครับ